เวลา 19:10 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณพื้นที่ทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบแล้วทรงพระดำเนินไปทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความเลื่อมใสและมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงปฏิบัติพระองค์ตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่พสกนิกรรวมถึงพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าได้ปฏิบัติตามหลักพระธรรมคำสอนโดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสวันวิสาขบูชาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด 77 จังหวัดทั่วประเทศ โดยเป็นต้นกล้าที่นำเมล็ดพันธุ์มาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์เมืองพุทธคยาเจดีย์สาธารณรัฐอินเดียสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงปลูกในวันนี้ว่าพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ พร้อมกับพระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระราชทานให้แก่จังหวัดต่างๆว่าพระศรีมหาโพธิทศม ราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต้นพระศรีมหาโพธิ์ถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ควรแก่การเคารพสักการะรวมถึงเป็นสัญลักษณ์ประจำพระพุทธศาสนามาแต่โบราณกาลด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือนวิสาขบูชาก่อนพุทธศักราช 45 ปี